เฮ้ยเพิ่มแมปแมปบั๊กแม่งท้องฟ้าเป็นสีดำเอาหายละเชี่ย
ก็บอกแล้วว่ามันเป็นก็เป็นอยู่
ตอนแรกมาครั้งแรกไม่เป็นเนี่ย
มาเราจะลุยดันกันดีกว่า
จัดไปครับ อันนี้พี่มาร์คไปไหนครับเนี่ย
มาไปดันเลยไง
อ๋อโอเคฮะ
Let's go
Let's go ไอ
เห็น
เดี๋ยวแป๊บบอร์ดกูอยู่ไหนวะเนี่ย อาเจอแล้วเอามานะ
เกลียดความวีฟ
ไปเลยอาชีพกูขี่มาป้าเพิ่ม
ทำไมขี่ช้าจังวะ
ยังไม่ได้ขี่เลย
อ๋อ
ไปแล้วทุกคน
โอ้ ย
อะไรวะ
ไปเลยเธอ
สุดจ้าพาน้อง
ไปเลยน้อง ว้า ว
What the fuck
คันคอเลยว่ะ
เฮ้ยกูแซงมึงแล้วนะ
ๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยอ้าว
สวัสดีครับ
แล้วขึ้นไปยังไงวะเนี่ย
พวกกูยังวิ่ง
ครับครับ
กูพวกกูยังเดินตีนเปล่ากันอยู่เลย
ถามจริง
เออรอมอไซค์ไง
ว้าว
รอทำมอไซค์
ว้าว
ไอ้ว่าแต่เราทำไมเราไม่เข้าใกล้เลยวะ
เออสิ
ทำไมเรารู้สึกขับวนยังไงไม่รู้วะ
นั่นน่ะสิ
ไปขึ้นแม่งเลย
เฮ้ยขึ้นข้างบนได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้หรอกพูดไม่ได้
ขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้
stamina
พูดก่อนพูดก่อนพูดก่อน
หลอด stamina เราสั้นอะ
เฮ้ยได้แล้ว
ไม่ขึ้นด้านขวาด้านขวาขึ้นด้านขวา เนี่ยหมายขึ้นได้เลย
เอา
เอ้ย
นี่คุณเปรียบเทียบเหรอ
ขึ้นไม่ได้เลยคือ คือหมาเก่งกว่าอย่างเงี้ย
นี่คุณกล้าเปรียบเทียบกับผมเหรอ เฮ้ยได้แล้วเสียลวง
เฮ้ยมันกดได้อย่างนี้เลยเหรอ
อ้า
ได้ได้ เลยศูนย์จะเป็นการนั่งทำสมาธิเพิ่มมานา
เกดอ
ใช่
ทำไมอะทำไมกูไม่รู้เลยวะ
หนึ่งก็ทำท่าเต้น
ทำไมกูไม่รู้เลยวะ เฮีย
<laughs>
ไม่ได้
โออาเคโลมาฟา
อย่าให้เธอได้กี่
อะไรวะ
ไอ้เชี่ยวิสัทสัตว์เย็ดแม่ นี่คุณกล้าขนาดนี้เลยแล้วโอ๊ยขอโทษครับ เอ้ยมันเปลวไปแล้วเพื่อนใจเย็นมันตายหาแล้วไปไปเข้าดันเถอะ
เอาเลย
ไอ้ปื้มมีระเบิดด้วย ไอ้กอง
ขอไม่ได้บอก
เดี๋ยวจะมีพวกอาชีพใหม่ๆด้วยนี่
หุยหุยดาบอุ้ย เฮ้ยปื้มไอ้ปื้ม โอ้ยเด็กเปรตอูแสบคอเลยเฮ้ย โอ้
ตามไปเลย
ยปื้ม กูปีนก็ได้วะ ไอ้
เฮ้ยอย่าเสียบอร์ดดิ
ช่างมัน บอร์ดอยู่ข้างล่างมันไม่หายไปไหนหรอกเดี๋ยวแล้วก็กลับขับกลับอยู่ดีคุณปะเดี๋ยวผมไปอัพชิลต่อมาแล้ว
อันนี้มันเป็นบททดสอบอะ
ทำไม ทำไมมันขึ้นว่ากูยังเล่น Craftopia อยู่อะ
พิว
อันนี้คุย ตีอ๋ออันนี้ตีเป้าวิ่งวิ่งตามกันให้ทันนะถ้าวิ่งไม่ทันประตูปิด
ต้องวิ่งให้ทันด้วยเหรอ
คือถ้าเปิดประตูแล้วก็ไปให้มันพร้อมกันหน่อยอ่ะ อืม
ความจะรัก ทางตัน
อ้าว
ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย
ไปไหน
ไปนอนแล้ว
ทางตันเพิ่ม
ไหนอะไปทางไหนต่อ
กูจะไปรู้ไหมเนี่ยแล้วก็มาเข้ามาพร้อมกันเนี่ย
อ๋อ
อ้าว งงสิครับ คุยยังอ่ะเพิ่ม
โดนแกง
เฮ้ยมันอ๋อมันต้องขึ้นข้างบนเนี่ยมีประตูข้างบน
ถ้าให้ปีนนี่ตลกเลย
ไม่ไม่ถึงหรอมั้ง
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงได้แค่นี้ ที่เหลือมาสแตนไม่น่าก็หมดแล้ว มา
อ่า
เสียเวลาจริงๆเลย
ต้องปีน ต้องปีนขึ้นไปนะรถมังกร
ปีนเหรอ โอ้ปีนถึงไหมน่ะ มันจะได้จะได้อยู่ลองดู
นี่แน่เปรตเปรต
นายฆ่าใครอ่ะนายฆ่ายีราฟ
เปรต
ไม่นะเพิ่ม สัตว์มันก็อยู่ของมันดีๆ ไม
เฮ้ยโดนยีราฟ่ฟาด โดนยีราฟฟาด
อร่อย คุณโดนยีราฟเอาคอฟาดอ่ะคุณ
เออ
ไอ้ไอ้ต้นกระบองเพชรมันเก็บได้นะมันทำอาหารได้เหมือนกัน
ไปเก็บไว้
ได้เดี๋ยวเก็บให้
เรามาน้ำเอ้ยตรงนู้นก็มีดัน
จ้าจ้าได้เลยจ้า เรามาใช้อะไรเก็บวะ
ดัน
นี่ขวานกันนะวะไอ้ขวานใช้ขวานเก็บเยี่ยม ต้นกระบองเพชรผมต้องเก็บไว้เลยน่ารักอะน้องน้องน่ารัก
อ่ะแล้วยีราฟ
เฮ้ย มังกรเพิ่มอยู่โน่น
เอ้ยมาดิท้าทายมันท้าทายมัน
มันยิงใส่ใครล่ะ
มันจงท้าทายมัน
Fuck you man
เด้มา เด้
Fuck you มา มาแล้ว เพิ่ม เชด
เด้มาเด้
เดี๋ยวไปแทงให้อุ้ย เชี่ยเชี่ย โอ้
เฮ้ยไม่มีด้วย
ย
ชาร์จว่ะ
โอ้ โอ้ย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 เลือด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  โอ้ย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 จะแตกจะแตกจะแตก เพิ่มระวังด้วย เชี่ย จะแตกแต่แตกจริงนะเนี่ยแม่งโดนที
มียากกว่านี้เปล่า
เดี๋ยวผมเด้งเลือดก่อนแม่งเอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไปทาง มาอยู่บนหัว
โอ้ยหัวใครนะหัวใครนะ
หัวคุณอะ
ไหนวะ
มันติดบั๊กแล้วเนี่ยมันติดบั๊กแล้วเนี่ยฆ่ามัน
ผมไม่เห็นอ๋ออยู่นี่เจอละ
โตเมื่อกี้คุณทำมันติดบั๊กไปแล้วอะ
เอาละสวยเสียดาย
เออเสียดายว่ะ
หล่นไปไหนแล้ววะ
ลงไปด้านล่าง
นั่นนั่นนั่นอยู่ข้างล่างนู่น ตามมัน
ติดชาร์จอยู่ติดชาร์จอยู่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Come on
ยิงทีละสิบหก
อย่าโอ้ยกิ้งเลยเว้ยเด้ ตายซะ จ้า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  เผาเผาใครเผาใคร
ผมกำลังซับอยู่
โอ้ย
โหยิงอย่างนี้ยิงเป็นชาติอะเพิ่มชั่วโมงก็ยังไม่ตายเลยมั้งเนี่ย
จ้าจ้าละจ้า
พร้อมแล้ว
อย่า
เลือดมันไม่ลดเลย
โอ้ยเพิ่มเลือด
ไปเลย
เลือดยังเต็มอยู่เลยอ้าว
อย่าหนีนะ
อย่านานี้นานี้
บักแล้วมันบักแล้ว
บักติดต้นไม้ ระวัง ระวังข้างหน้าเดี๋ยวคุณจะไปพ่นไฟใส่ อย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปติดไฟติดไฟ ตีหมูได้ปะ
รับแรง กินถ้าติดไฟให้กินไก่คุณ กินข้าวอ่ะ
ไม่คือไม่ไม่ไม่มีเวลากด
งั้นเดี๋ยวผมหลบแป๊บนึง มานาผมหมดนะฮัลโหล โอ้ย
แม่งเดิน
แล้วต้อง แล้วมีอะไรมี regen mana บ้างวะเนี่ย
มีเนี่ยมานี่มาเอามาเอา ทิ้งให้ละ
ขอเพื่อน
ซุปจิ้มเห็ด
โอเค โอ้ย
เต็มหัวเลยครับ
โอ้ แม่เจ้า
อยู่เร็วอยู่เร็ว
อู้ แป๊บนึงนะ ผมต้องนั่งสมาธิแป๊บนึงอะ
ได้ให้นั่งรอเลย เก็บยารอ
โอ้ยแสบหนัง อ๋อไม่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 ไอ โอเค แป๊บนึงนะ อึสอ่ะฮิโม
<laughs>
<laughs> เติมทำไม คือไว้ดาบแตกเติมแป๊บนึง เล่ามันก่อน
กดเมาส์กลางได้กดเมาส์กลาง
ดาบแตกว่ะดาบแตก
กดเมาส์กลางค้างเราจะซ่อมเลย <laughs>
เชี่ย เมื่อกี้ไอ้ยมันล่าผมเหรอ
เอ้ยขอมจะเดินมาทางนู้นดิโห
ใช่โทษโทษ
ยิวหน่อยยิว
ก็กูจะ มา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 
ปั๊บแล้วมา
แป๊บนึงนะ ต้องกินอ่ะมานาหมด ปึ๊บอ่ะฮิว ดาบกูพังไอ้เวนเอ้ยซ่อมก่อน
เฮ้ยทำให้มันติดบั๊กเดี๋ยวนี้
ปั๊มแดงซ่อมดาบกันดิ
กลับมานี่ไอ้เวนไหนบอกเก่ง โถ่เอ้ย
ไหนบอก
เก่งที่ได้
สมัยซ่อมดาบไม่เสร็จสักทีวะ
นี่ไหนโดนโดนโดน จ้ะ ปั๊มปั๊มเรียบร้อย
Easy clap
<laughs>
กระโดดเป็นกบเลยแม่งซ่อมดาบได้วะ
โอ้โห
กดค้างแล้วมองหันมองรอบตัวมันจะมีสีเหลือง
โอ้โหพอมีหินมากั้นหัวแล้วมัน ดี พี เอส สูงกว่าเดิมอีก
สีเหลืองๆไม่หาไม่เจอสักทีเลย
ๆฮิวฮิวด่วนเลยครบ
แป๊บนึง โดดไปก่อนนะ มันได้มานานแค่ทีละสิบแบบแป๊บนึง
ว่าย คิวลาโบเร็วๆจะตายแล้วเนี่ย
เออ ใจเย็น เอาฮิว
เออรอฮิวรอฮิวพอไม่ต้องทำอะไร
กูต้องมากินไอ้ไอ้พายของมึงอะ
ไม่ เลยกดไออันติเนตศูนย์นั่งรอเลย ไปอัดคลิปนี้ไปยังอัดคลิปนี้ไปยัง
อัดอยู่เนี่ย
อาทูเทนโยดากอน
แล้วแทงอย่างเงี้ยนะ
แล้วแล้วพิมพ์ชื่อคลิปเออ how to train your dragon เลย รอฮิวเลยรออยู่เดียวดูเลือดอ่ะถ้าเกิดเหลือสองหลอดปุ๊บฮิวเลย
ได้ได้ได้
ไหนวะไหนตรงไหนเก่ง
เชี่ย อัศวินก็แม่ง อะไรกันครับเนี่ย
เนี่ยหมดชื่อเลยอย่างเงี้ยหมดชื่อ
มังมังกรจะกลายเป็นหมาแล้วเนี่ย
<laughs> แม่งเลือดตั้งหมื่นกว่าเลยนะเว้ย นั่งรอเลย <laughs> นั่งรออย่างเดียวเลย
เป็นเนี่ย เพลงมันก็บิ้วจัดเลยเนี่ย
สบาย สบายจัดเลยเนี่ยแม่งบั๊กทีแม่งได้เลย
เป็นสิ่งมีชีวิตที่โหดที่สุดแล้วเนี่ย
โอ้โดนเขาอวยมาตั้งสี่คน เฮ้ยจบจบแล้ว กระจอกเลยกระจอกวันเนี้ยวันเนี้ยกระจอกทันที
แล้วมันพอจะตายเว้ยเนี่ย
เลือดแม่งหลายหมื่นจัดเลย ประมาณสองหมื่นได้มั้งตัวเนี้ย กินข้าวรอได้อะจริงบอกเลย คิวแล้วเลือด
มานามันไม่ขึ้นวะ
เนี่ยพอเป็นอ่ะ damage มันจะลุยเรื่อยๆเลย อะไรมานาไม่ขึ้น
อืม นั่งนั่งมานานไม่ขึ้น
เอ๊ะนะ ถ้ามันถ้ามันยังไม่ตายตอนเลือดยังไม่หมด แต่มันใกล้ตายแล้ว
โอ้ขึ้นแต่มันขึ้นช้ามากเลยขึ้นทีละหนึ่ง
เออนิดเดียวนิดเดียวจะตายแล้ว มาผู้คนดราก้อนวันนี้ จบแล้ว
<laughs> เอา <laughs>
จบแล้วมีแค่นี้นะ
กลายเป็นตัวกระจอกเลย
แค่นี้นะ
ได้แค่ก้อนเนื้ออะไรวะเนี่ย
<laughs>
อะไรเนี่ย คือ เสียเวลาเพื่อน่องไก่อันเดียวนะ What the
น้องไก่เนื้อมังกร
fuck แม่งเอ้ยจบแล้ว
<laughs> เอทูดากอน
โอ้เอ้ย
ปะ <laughs>
ไปดันทั้งหมดเลย
อวยกันมานาน
เฮ้ยจบลงวันนี้แหละ
วงวงการการล่ามังกรต้องสั่นคลอน
<laughs>